มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไฟฟ้าลัดวงจรไหม้บ้านเก่ากลางเมืองลพบุรี เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยตำรวจเอกวิชัยแสนบุตรรอง สอบสวนสภ.ท่าหิน อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรีได้รับแจ้งมีเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนของประชาชน แออัด ที่ถนนรอบวัดพระธาตุ ตำบลท่าหิน จึงได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบนะคะพร้อมทั้งได้ประสานรถดับเพลิงจากเทศบาลเมืองลพบุรี แล้วก็ใกล้เคียงจำนวนกว่า สิบ คัน รุดไปยังที่เกิดเหตุค่ะ ที่เกิดเหตุเป็นชุมชนเก่ามีบ้านเรือนของประชาชนอาศัยอยู่หนาแน่นนะคะ ต้นเพลิงเองเกิดจากบ้านเลขที่ หกสิบเอ็ด ซึ่งเป็นบ้านของนางวิจิตร ภุละคร อายุ หกสิบเจ็ด ปี ขณะที่เกิดเพลิงไหม้ไม่ได้อยู่ภายในบ้าน ซึ่งมีผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าไฟเองได้ลุกไหม้ที่ชั้นสองของบ้านนะคะ จนเกิดกลุ่มควันหนาแน่น เพื่อนบ้านพยายามจะเข้าไปดับเพลิงแต่ว่าล็อกประตูเอาไว้ ไม่สามารถเข้าไปได้จนเพลิงได้โหมลุกไหม้อย่างรุนแรงค่ะ ลุกลามมาติดบ้านของนางภาสินีประสานพงศ์อายุ ห้าสิบหก ปี อยู่บ้านเลขที่ หกสิบสองทับหนึ่ง ไหม้ไปอีกหนึ่งหลัง จนรถดับเพลิงเองมาทันเวลาสกัดเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดได้อย่างรวดเร็วนะคะ ซึ่งถ้าหากเป็นช่วงเวลากลางคืนก็คงจะเป็นเหตุการณ์ใหญ่เนื่องจากมีประชาชนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ อีกทั้งยังเป็นบ้านเรือนไม้เก่า ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีอีกด้วย ชาวบ้านที่อาศัยอยู่รอบพื้นที่ได้รับผลกระทบกว่า สิบ หลังคานะคะ เจ้าหน้าที่นะคะทำการสกัดเพลิง ซึ่งได้รับความเสียหายแต่ไม่มากนัก ยังอยู่ในอาการตื่นตระหนกค่ะ ร้องไห้กันระงม ซึ่งในขณะนี้สามารถควบคุมเพลิงแล้วก็ตัดกระแสไฟฟ้าเพื่อความปลอดภัยทั้งหมดแล้วค่ะ นางวิจิตรบ้านต้นเพลิงเองยังร้องไห้ด้วยความเสียใจกล่าวว่าไม่รู้สาเหตุ ขณะเกิดเหตุตนเองไม่อยู่บ้าน ซึ่งมีเพื่อนบ้านบอกเพียงว่าเห็นประกายไฟที่ชั้นสอง ก่อนที่เพลิงเองจะลุกไหม้จนวอดค่ะ จากการสอบสวนพยานที่เห็นเหตุการณ์เบื้องต้นคาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรเนื่องจากลูกชายบ้านต้นเพลิงบอกว่าเป็นบ้านที่เป็นสายไฟฟ้าเก่าแก่กว่า ห้าสิบ ปี สำหรับเหตุการณ์นี้มีนายชัยยุทธเงินลาอายุ สามสิบสี่ ปีได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ